มีคนเคยบอกผมว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตเขาแต่เขาก็แต่งตัวออกไปทำงานทุกวัน7จ็ดโมงเช้าถึง5้าโมงเย็นบางคนก็บอกว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตล่าสุดโทรไปยืมเงินเพื่อนมาจ่ายค่างวดรถบางคนบอกว่าตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอกเงินตอนนี้เมียเขากำลังจะตายเพราะป่วยหนักไม่มีเงินรักษาบางคนบอกว่าไม่รู้จะดิ้นรนไปทำไมแค่นี้ก็พอเพียงแล้วปัจจุบันคนคนนั้นก็ชีวิตย่ำแย่อยู่ที่เดิมบางคนบอกว่าความสุขไม่ได้วัดกันที่เงินผมเห็นคาตาว่าเขาต้องขับรถมอเตอร์ไซค์พาลูกแปดเดือ,น,หหอ,ชอนชีวิต คำพูดคำนี้ต้องใช้เงินซื้อทั้งนั้นเกิดมาชีวิตหนึ่งถ้าไม่คิดจะพยายามเพื่อใครเลยอย่ามีลูกจะมีเมียอย่าให้ใครต้องมาตกละกรรมลาบากกับคนไม่เอาไหนเราเกิดมาเพื่อมีชีวิตที่ดีขึ้นทํำผลงานให้ดีกว่าเมื่อวานอย่าใช้คําว่าพอเพียงมาเป็นข้ออ้างให้ตัวเองดูดีเพื่อไม่ต้องการทําอะไรมากกว่าเดิมถ้ายังเป็นหนี้มีภาระมากมายอย่าบอกว่าพอเพียงตัวเองบอกว่าพอเพียงถามคนในครอบครัวเลยยัง พอเพียงคือไม่เกินตัว